สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิว <coughs> ภาพยนตร์เกมนะครับ ซูเปอร์ Mario นะครับ ขอบอกเลยว่าเป็นบทที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ Mario นะครับ เป็นเกมมาก่อนนะครับ เป็นเกม Super Mario Brother นะครับ เกมแบบนี้นะครับ กดชี้ทำไง นี่นะครับ เป็นเกมนะครับ ซึ่งโด่งดังมากนะครับ ในอดีต เล่นบนเครื่อง Super Famicom นะครับ ตอนนี้ทำเป็นภาพยนตร์นะครับ ทำเป็นภาพยนตร์ที่ บทสุดยอดมาก นะครับ บทซูเปอร์ Mario นี่คือ สุดยอดมากเลยผมทำภาพยนตร์มาประมาณ 5-6 เรื่องนะครับ เรื่องที่ได้รับรางวัลมากที่สุดคือเรื่อง The Rocket นะครับ แต่ว่าไม่ได้ยอด ภาพยนตร์ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ยอด Box Office นะครับ อันนี้เป็น เครื่อง Super Famicom นะครับ รุ่นแรก ๆ เลยนี่ผมซื้อมาเป็นตัวเขาเรียกว่า สะสมนะครับ เอาไว้เก็บรักษามี 2 ตัว นะครับ เป็นตลับนะครับ จะใส่ เล่นอยู่บนเครื่อง Famicom นะครับ เดี๋ยวนี้คุณสามารถซื้อตัว อนุรักษ์นะครับ เป็น Collector Item นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ก็แฮ็กได้แล้วนะครับ แฮ็กเป็น สามารถที่จะเล่นเกมอื่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมมี 2 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งเก็บไว้แฮ็กชุดหนึ่งเก็บไว้ดูทั่วไปธรรมดา นี่เป็นตัวเนื้อหนังนะครับ นี่กำลังเปิดให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เด็กๆกำลังไม่สนใจ Mario เลยเล่นเล่น iPad นะครับ แต่ว่าบท ดีมากครับเรื่องนี้ เป็นหนังครอบครัวนะครับ ตอนนี้เป็นหนังอันดับหนึ่งในประเทศออสเตรเลียนะครับ ขึ้น top 10 นะครับ อยู่ 10 อยู่ลำดับที่ 1 นะครับ นี่เราซื้อแผ่นมาเก็บเลยทั้งๆที่ดูออนไลน์ได้นะครับ แต่ว่าต้องการเก็บแผ่นต้องการเก็บกล่องไว้นะครับ ไม่ได้ซื้อ 4K นะครับ เพราะ ว่าตัว DVD เนี่ยมันสามารถดูในรถยนต์ได้ด้วยก็กะว่าเผื่อให้ลูกๆดูนะครับ แต่เนื้อเรื่องสนุกมากนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ นะครับ ไปดูเลยครับ สนุกมากคุ้มแน่นอนนะครับ ยิ่งคอ Mario หรือคอนักเล่นเกมด้วยแล้วนะครับ หนังมีจุดเด่นนะครับ หนังที่จะเป็นเกมมาก่อนแล้วมาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Tomb Raider ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ที่เป็นเกมมาก่อนเนี่ยนะครับ นึกไม่ออกนะนึกออกแต่ Tomb Raider นะ พอมาเป็นคนแสดงจริงๆเนี่ยตอน Super Mario เอาคนมาแสดงจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ work นะครับ แต่อันนี้พอเป็นแอนิเมชันนะครับ และตัวแอนิเมชันเนี่ยมันเหมือนในเกมมากนะครับ มันทำให้รู้สึกถึงเวลาตอนที่เราเล่นเกม นะครับ มีตัวแสดงทุกตัวนะครับ เนื้อเรื่องโยง มาประมาณว่าเจ้าบาวเซอร์เนี่ยมาแอบรักนะครับ แอบรัก Princess Mushroom นะครับ แล้วก็ Princess Mushroom ก็จะต้องมาช่วย train Mario ให้เก่งนะครับ เพื่อที่จะไปปกป้องเมืองอะไรประมาณนี้นะ แต่มันจะมีบทแก๊กแบบฮาฮา ซ่อนอยู่ทุกมุกทุกเม็ดนะครับ คนเขียนบทนี่น่าจะแนวแนวเท็ดเลยนะครับ ถือว่าเขียนบทได้ดีมาก ก็คลิปนี้เอาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะ มารีวิวตัวเนื้อเรื่องนะครับ ความเป็นไปยังไงอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้แค่รีวิวให้ดูว่าเป็นหนังที่ควรดูนะครับ แล้วก็ควรที่จะซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าออนไลน์ไม่รู้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเอาไปเปิดดูตรงนู้นตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปดูที่โรงนะเผอิญเห็นที่ JB Hi-Fi ลดราคาเหลือแค่ 20 เหรียญนะครับ ก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ นี่เรื่องย่อตัวภาษาอังกฤษนะครับ ก็ แนะนำนะครับ มันจะมีเพลงในหนังนะครับ ซึ่งมาจากเกม นะครับ แต่ที่ประทับใจมากที่สุดคือเนื้อเรื่องเนี่ย มันสอดคล้องแล้วทำ ดูแล้วเหมือนเล่นเกมอยู่เลย เออทำได้ ไม่เคยเจอหนังเกมนะครับ ที่เป็นแบบนี้ที่ดูแล้วเหมือนคุณกำลังเล่นเกมอยู่ นะครับ อย่าง ลาล่าครอฟเนี่ยเต็มที่ก็เหมือนก็คุณประจนภัยดูหนังประจนภัยเรื่องหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เอา character ที่ดังอยู่แล้วไปทำให้นักแสดงดังขึ้นนะครับ เพราะว่านางเอกของลาล่าครอฟชื่ออะไรนะ แกก็ ดังเพราะเรื่องลาล่าครอฟนี่แหละ นะครับ แฟนของแบรดพิตเนี่ย โอ้ยจำชื่อไม่ได้แองเจลีนานะครับ ประมาณนั้น โอเค ไม่อยากให้เกิน 5 นาทีนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็มีอะไรช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบในการรีวิวภาพยนตร์หรือแนะนำหนังนะครับ หนังโดยเฉพาะหนังเกมเนี่ยนะครับ ผมจะเอามานำเสนอบ้างนะครับ ในช่องของเรา เพราะช่องของเราเนี่ยเน้นเกมครับ โอเค สวัสดีครับ